เสียงทิพย์ปทุมทองผู้มีเพลงดังที่สุดคือเพลงด่วนจีไปรษณีย์จ๋าซึ่งแต่งคำร้องทำนองโดยจำนงเป็นสุขหรือสวงสันติ
ไปรษณีย์จดหมายฉันมีไหมคะ บอกหน่อยสิจ้า ฉันยืนหัวใจเต้นที ด่วนจี ไปรษณีย์จ๋า จดหมายจากนา พี่จ้าได้รับหรือเปล่า
และเพลงลูกเลี้ยง
เกิดมาชาตินี้ฉันมีบาปหนา ทุกวันโดนแช่งด่า เกิดมาฉันมีแต่กรรม สู้ทำความดีผลตอบนั้นมีแต่ชอกแต่ช้ำลูกเลี้ยงนี่มันต้อยต่ำระกำช้ำอยู่ทุกวัน ปิดทองข้างหลังใครยังไม่เห็น ฉันมันคนมีเวร บาปกรรมหมายเป็นกีดกัน อยากกินยาตายหรือก็นึกอายนรกสวรรค์ จะหาว่าความคิดสั้น สงสารฉันบ้างเป็นไร
เสียงทิพย์ปทุมทองมีชื่อจริงว่ากันนิกาทองคำเกิดเมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ที่บ้านพักรถไฟมักกะสันประตูน้ำกรุงเทพมหานครเป็นบุตรสาวของพ่อบุญชูและแม่สุเทพทองคำมีพี่น้องทั้งหมด ห้า คนเป็นคนที่สองพี่น้องของเธอทั้งหมดเป็นผู้หญิงชีวิตในวัยเด็กของกันนิกาค่อนข้างจะอาภัพและลำบากเนื่องจากคุณแม่แยกทางกับคุณพ่อตั้งแต่เธอยังเด็กทำให้คุณพ่อแบกภาระเลี้ยงดูเธอกับพี่น้องทั้งห้าคนด้วยเงินเดือนพนักงานรถไฟเพียงไม่กี่ร้อยบาทในการดำเนินชีวิตพอกันนิกาอายุได้เจ็ดขวบตอนนั้นกำลังเรียนชั้นป หนึ่ง ชีวิตก็ต้องหักเหไม่ได้เรียนหนังสือต่อเมื่อคุณพ่อของเธอได้เสียชีวิตลงทำให้พี่น้องทั้งห้าชีวิตต้องกำพร้าพ่อขาดเสาหลักของครอบครัวในการดำเนินชีวิตแต่ในขณะที่ชีวิตกำลังเคว้งคว้างคุณป้าที่อยู่จังหวัดปทุมธานีก็ยื่นมือเข้ามาโอบอุ้มโดยนำพี่น้องทั้งห้าชีวิตไปอุปการะคุณป้าให้ความเมตตาเลี้ยงดูอย่างดีเสมือนลูกในไส้ของตัวเองเพียงแต่ไม่ได้ส่งเสียให้ได้รับการศึกษาต่อเท่านั้นเนื่องจากครอบครัวของคุณป้าก็ยากจนเหมือนกันโดยท่านมีอาชีพทำนาหาเช้ากินค่ำพอกันนิกาอายุได้ประมาณ สิบสอง สองถึงสิบสาม ขวบ ก็ช่วยเหลือคุณป้าทำนาอย่างทุ่มเท ไม่ว่าจะเป็นการไถนา ถอนกล้า ปักดำ เก็บเกี่ยว เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เพื่อเป็นการทดแทนบุญคุณที่ท่านเลี้ยงดู ไม่เที่ยว ไม่เตร็ดเตร่ ไม่ออกนอกลู่นอกทาง กรรณิกามีพรสวรรค์ติดตัวอยู่อย่างหนึ่งคือร้องเพลงได้ไพเราะ เธอชื่นชอบการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆ นักร้องที่เธอชื่นชอบในยุคนั้นก็มีผ่องศรีวรนุช วงจันทร์ไพโรจน์ เตือนใจบุญพระรักษา แต่แทบไม่น่าเชื่อเลยว่ากรรณิกาไม่เคยร้องเพลงประกวดที่ไหนเลย เนื่องจากชีวิตของเธอในแต่ละวันต้องคลุกคลีอยู่แต่ในท้องทุ่งท้องนา ในปี สองพันห้าร้อยแปด เมื่อเธออายุได้ สิบหก ปี ตอนนั้นเพลงลูกทุ่งกำลังมาแรง กรรณิกาเล่าให้ฟังว่าเธอชื่นชอบและหลงไหลเสียงของชายเมืองสิงห์เป็นอย่างมาก ชอบแบบคลั่งไคล้เลย จนเป็นแรงบันดาลใจให้อยากเป็นนักร้อง จึงได้ปรึกษากับคุณประยูรไม้จันทร์ลูกของคุณป้า ซึ่งมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกับเธอ ขอร้องให้พาไปสมัครกับวงดนตรีจุฬารัตน์ให้หน่อย คุณประยูรเห็นความตั้งใจอย่างแน่วแน่ของน้องสาว จึงพาไปฝากครูมงคลอมตยกุล หัวหน้าวงดนตรีจุฬารัตน์ที่สำนักงานวงดนตรี ซึ่งตอนนั้นตั้งอยู่ที่ตรอกวัดเชิงหวาย บางซ่อนกรุงเทพเธอเล่าให้ฟังเพิ่มเติมว่าวันนั้นฉันนุ่งผ้าถุงใส่รองเท้าแตะไปสมัครกับวงดนตรีใหญ่ แต่ก็ไม่รู้สึกผิดปกติอะไรนะ เพราะอาชีพชาวนาได้นุ่งผ้าถุงใหม่ๆ ใส่รองเท้าแตะก็ถือว่าเรียบร้อยแล้ว ครูมงคลเองก็ดูเหมือนท่านไม่ได้ใส่ใจในการแต่งกายมากนัก หลังจากให้ร้องเพลงทดสอบเสียงแล้วก็เห็นว่าเสียงของเธอไพเราะพอที่จะสนับสนุนให้ดังได้ จึงรับไว้เป็นนักร้องประจำวง และบอกให้กลับไปเอาเสื้อผ้าเข้ามาอยู่กับวงได้เลย ท่ามกลางความดีใจเป็นล้นพ้นที่ได้พลิกผันชีวิตตัวเองจากอาชีพทำนามาเป็นนักร้องประจำวงดนตรีใหญ่อย่างวงจุฬารัตน์ และครูมงคลก็ตั้งชื่อนักร้องให้กับเธอว่าเสียงทิพย์ปทุมทอง โดยครูได้นำเอาคำขึ้นต้นของจังหวัดปทุมธานีมาตั้งเป็นคำนำหน้านามสกุลจากนั้นครูมงคลอมตยกุลก็ให้เธอเดินสายไปกับวงดนตรีจุฬารัตน์วงไปทำการแสดงณที่แห่งใด ครูก็ให้ติดตามไปด้วยทุกที่ โดยได้รับค่าตัวคืนละ สามสิบบาท ในช่วงที่เข้ามาอยู่กับวงใหม่ๆ เธอยังไม่มีเพลงเป็นของตัวเอง ตอนออกหน้าเวที ครูมงคลก็ให้เธอร้องเพลง จดหมายจุ่มน้ำผึ้ง ซึ่งเป็นเพลงที่บุปผาสายชนร้องบันทึกเสียงไว้เป็นต้นฉบับ หลังจากที่ร้องเพลงนี้หน้าเวทีไปได้ไม่กี่เดือน ในเดือนกรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยแปด ครูมงคลก็ให้เธอร้องเพลงบันทึกเสียงเป็นของตัวเอง ครั้งแรกในเพลงที่มีชื่อว่าลูกเลี้ยง ประพันธ์คำร้องทำนองโดย สมเสียรพานทอง หรือชายเมืองสิงห์เธอดีใจและภูมิใจมากที่ได้เป็นนักร้องบันทึกแผ่นเสียงตามที่ตัวเองและพี่ชายมุ่งหวังไว้ เพลงลูกเลี้ยงโด่งดังมากพอสมควร แฟนเพลงฟังแล้วเกิดความเอ็นดู ให้ความเมตตาสงสารไปตามเนื้อหาของเพลง ทำให้ชื่อของเสียงทิพย์ปทุมทองเป็นที่รู้จักของแฟนเพลงทั้งประเทศ
งานเบางานหนัก ลำบากฉันทนทำมา แต่แล้วก็ยังแช่งด่า อันนี้จา ปวดหัวใจ ลูกเลี้ยงอนาถเขาทำเหมือนทาสยิ่งกว่าค ใช้ปากจะเทียงได้อย่างไรฉันเหมือนลูกไก่อยู่ในกำมือ
ต่อมาครูมงคลก็ให้เธอบันทึกเสียงอย่างต่อเนื่องในเพลงฝันถึงทุกคืนผลงานการประพันธ์ของเฉลิมชัยศรีรือชา
คิดถึงทุกวันฝันถึงทุกคืนหลับตาภาวะตื่นหลับไปทุกคืนวันเพื่อรอรักจากความฝันคิดถึงทุกวันฝันอยู่ทุกคืน
แต่เธอมาโด่งดังมากๆตอนที่บันทึกเสียงเพลงที่สามคือเพลงด่วนจีไปรษณีย์จ๋าผลงานการประพันธ์ของจำนงเป็นสุข
ไปรษณีย์จดหมายฉันนี้ไม่คง สงสารเถิดนะ ฉันทนกล้ำกลืนน้ำตา คอยแล้วคอยเกิดคอยมองเมื่อทุกครา ข่าวข่าวเขาไม่มา โอ้พี่จ๋าลงทุ่งเลยลืม
เพลงนี้ทำให้ชื่อของเสียงทิพย์ปทุมทองกลายเป็นนักร้องสาวขวัญใจแฟนเพลงทั้งประเทศชื่อของเธอดังกระฉ่อนไปทุกบ้านชานเรือนสถานีวิทยุทุกสถานีต้องเปิดเพลงด่วนจีไปรษณีย์จ๋าวันละหลายๆครั้งเพราะแฟนเพลงจะขอฟังจากนักจัดรายการเกือบทุกรายการจนเธอกลายเป็นนักร้องหญิงหลักคนหนึ่งของวงดนตรีจุฬารัตน์ต่อมาเสียงทิพย์ปทุมทองได้บันทึกเสียงออกมาอีกหลายเพลงเช่นเพลงน้ำตาฉันตกสงสารคอยไม่ไหวสารสวาทคิดถึงน้องบ้างนะอย่าสิคะทูลหัวพ่อยงก้นปล่องสาวท่าเตียนสาวรังสิตพ่อหนุ่มตังเกกลัวสาวลุ่มโขงแล้วจะรู้สึกรำเกี้ยวสาวซึ่งเพลงนี้ร้องคู่กับสังทองสีใสเขานอนบ้านในเพลงนี้เธอร้องก่อนพุ่มพวงดวงจันทร์สาวนาน้อยใจฉันรอเธออยู่เป็นต้นโดยเพลงทั้งหมดนี้เป็นผลงานจากหลากหลายครูเพลงในขณะที่เสียงทิพย์ปทุมทองมีชื่อเสียงโด่งดังก็เกิดรักใคร่ชอบพอกับพนมนพพรนักร้องหนุ่มประจำวงจนได้แต่งงานอยู่กินเป็นสามีภรรยากันและมีบุตรด้วยกันสองคนในช่วงที่มีชื่อเสียงโด่งดังเธอและพนมนพพรก็ได้ร่วมกันเก็บเงินซื้อที่ดินไว้หนึ่งแปลงแถวบางซ่อนในราคา ห้าหมื่น บาทเพื่อไว้สร้างรังรักให้กับครอบครัวในวันข้างหน้าเสียงทิพย์ปทุมทองร้องเพลงอยู่กับวงดนตรีจุฬารัตน์จนเธอตั้งครรภ์บุตรคนแรกจึงได้ออกจากวงและเลิกร้องเพลงเนื่องจากต้องมีภาระทางครอบครัวมากขึ้นจนกระทั่งสามีพนมนพพรเข้าสู่วงการภาพยนตร์จนมีชื่อเสียงมากขึ้นและเมื่อเก็บเงินได้มากพอ สามีก็ได้ปลูกบ้านในที่ดินที่ร่วมกันซื้อไว้แถวบางซ่อนหนึ่งหลังเพื่อให้ครอบครัวได้อยู่กันอย่างอบอุ่นจากนั้นพนมนพพรก็ตั้งวงดนตรีเป็นของตัวเองขึ้นมาตอนนี้เสียงทิพย์ปทุมทองก็หวนกลับเข้าวงการอีกครั้งแต่เธอไม่ได้ร้องเพลงหน้าเวทีเหมือนในอดีตเพียงแต่ทำหน้าที่ดูแลบริหารจัดการวงในด้านต่างๆเช่นการเงินบุ๊กวงและเรื่องอื่นๆที่สามีมอบหมายวงดนตรีพนมนพพรเดินสายรับใช้แฟนเพลงอยู่ได้ประมาณสองปีก็ยุบวงจากนั้นเสียงทิพย์ปทุมทองได้หันไปร้องเพลงตามภัตตาคารต่างๆเริ่มจากโรงแรมรัตนโกสินทร์ถนนราชดำเนินกรุงเทพจากนั้นก็ไปร้องเป็นหลักอยู่ที่ภัตตาคารเจ้าพระยาปิ่นเกล้าเธอร้องประจำอยู่ที่นั่นหลายปีแต่มีช่วงหนึ่งเธอมีปัญหาด้านครอบครัวกับพนมนพพรจนต้องเลิกร้างกันเธอได้ย้ายออกไปซื้อบ้านใหม่อยู่แถวลาดปลาเค้าวังหินเขตลาดพร้าวต่อมาลูกๆขอร้องให้กลับมาอยู่ด้วยกันที่บ้านเดิมแถวบางซ่อนเธอจึงขายบ้านที่ลาดปลาเค้าแล้วกลับมาอยู่กับลูกที่บ้านหลังเดิมที่เธอและพนมนพพรร่วมกันสร้างไว้แต่การที่เธอกลับมาครั้งนี้ทำให้พนมนพพรต้องแยกตัวไปซื้อบ้านใหม่อยู่ที่หมู่บ้านซื่อตรงแถวไซม้าจังหวัดนนทบุรีซึ่งต่อมาก็ตั้งเป็นสำนักงานบริษัทนพพรโปรโมชั่นและนพพรซิลเวอร์โกลด์ตามลำดับเมื่อประมาณสิบปีที่ผ่านมาหลังจากที่บุตรชายคนโตนายแพทย์เชิดพงษ์ชินวุฒิได้เรียนจบแพทย์และทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลลาดพร้าวในแผนกสูตินารีเวชก็ได้ซื้อบ้านหลังใหม่อยู่ที่ถนนนาคนิวาสแขวงลาดพร้าวเขตลาดพร้าวเสียงทิพย์ปทุมทองก็ได้ขายบ้านหลังเก่าที่บางซ่อนแล้วย้ายไปอยู่กับบุตรชายจนถึงปัจจุบันเสียงทิพย์ปทุมทองปัจจุบันมีอายุ เจ็ดสิบสี่ ปีสมรสกับพนมนพพรมีบุตรธิดาด้วยกันสองคนคือ หนึ่ง นายแพทย์เชิดพงษ์ชินวุฒิ สอง นางสาวมัทวรรณชินวุฒิลงชื่อสัมพันธ์พัทลุงขอขอบคุณอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงที่เอื้อเฟื้อข้อมูลให้เรานำมาเล่าขานสืบต่อตำนานเพลงขอบคุณภาพและเพลงตัวอย่างที่มีผู้ลงไว้ท่านผู้ฟังสามารถไปฟังเพลงแบบเต็มๆโดยค้นชื่อเพลงของเสียงทิพย์ปทุมทองได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ